มาเริ่มกันเลย ไกด์ปราสาท แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ โอ้ไปเร็วไปเร็ว อ่า อันแรกเลย เราเราต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแลนด์มาร์กก่อน แลนด์มาร์กอันไหนสำคัญไม่สำคัญ ไม่สำคัญที่ว่าหมายถึงว่าอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ ซื้อตอนที่แบบว่าเราอิ่มตัวแล้วอ่ะ ค่อยไปซื้อทีหลัง แต่แลนด์มาร์คสำคัญสำคัญก็จะเป็นพวกเพิ่ม stat เพิ่มพลังต่างๆ ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ในรูปเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า เออ เราต้องใช้เพชรเท่าไหร่ในการสร้างแล้ว อ่า เราต้องใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ ที่จะใช้สร้างแลนด์มาร์คนั้นๆนะครับ อันนี้ไปนั่งนั่งดูเอาเองก็ได้มั้ง เพราะว่ามันก็คือผมผมมาดึงรูปมาไง ดึงมาจากในคาเฟ่อ่ะ มีลิงก์มีอะไรนะครับ กดไปดูได้ แต่ถ้าดูไม่ได้คือติดน่าจะติดเงื่อนไขสมาชิกอ่ะ อืม แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คเพิ่มพาเพิ่มคริเพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม เอช พี เพิ่มลด damage พวกนี้สำคัญหมดนะครับ ควรจะมีไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้ช่วยเพิ่มพลังให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีมังกร พี วี พี ลงดันนะครับ ทีนี้พอเราซื้อพวกนั้นแล้วเนี่ย เรามาดูพวกรองลงมา ถ้าเราอยากให้อ่าผลิตของไวขึ้นนะครับ เราควรจะมีแลนด์มาร์คนาฬิกานะครับสำคัญมากเลย ควรจะอัพให้เต็มไปเลยนะครับเลเวลสิบช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วมันมีผลยังไงกับการอัพเลเวลคุกกี้ให้เต็มเร็วๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูว่ามีกับไม่มีแลนด์มาร์คนาฬิกาแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แลนด์มาร์คอีกอันนึงที่จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ย ผมสามารถ on ได้เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน ก็เลยไม่ได้ซื้อก็คือช่วยลดเวลาฟื้นฟู stamina เยลลี่สำหรับคนที่ติดงานนะครับ มีงานประจำแบบพี่บอล เออประจำหรือเปล่าพี่
ประจำสิ
ประจำประจำเนาะประจำเนาะประจำเนาะเป็นประจำแบบพิเศษด้วย
งานประจำ
เพราะว่าเป็นประจำไปหกวันใช่ไหมพี่หกวันต่อสัปดาห์
ก็ขึ้นอยู่กับ
หรือว่า
บางคือถ้าถ้าช่วงเนี้ยช่วงนี้ก็จะเหลือห้าวันแล้วแต่
อืม
ถ้าเกิดช่วงที่แบบบูมบูมอ่ะก็จะโดนหนัก
อืมก็เอาเป็นว่าตีเป็นห้าวันอะตีเป็นห้าวันบางคนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะส่วนใหญ่ในกิลด์นะครับ ที่แบบว่ามีงานประจำนะครับห้าวันต่อสัปดาห์เลย หรือบางคนอาจจะต้องเอ่อไปเรียนนะครับ ควรซื้อนะครับแลนด์มาร์กอันนี้ช่วยลดเวลาฟื้นฟู yearly stamina นะครับ อันต่อมานะครับ ช่วงแรกเนี่ย อ่าจำเป็นมากเลยก็คือแลนด์มาร์คกิลนะครับผม <laughs> แต่แต่ตอนนี้คือแบบว่าเวลกิลก็จะขึ้นช้าแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้ เอ พี มหาศาล อืม แต่ถ้ามีก็ดีครับ ไม่ได้บังคับให้มีนะ เรียกว่าขอความเห็นใจนะครับ เพื่อเอ่อเพิ่มเลเวลกิลของเราให้มันมากกว่านี้นะครับ พอเลเวลเลเวลกิลเราสูงขึ้นเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มเอฟเฟกต์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีเลือดนะครับ แล้วก็พลังป้องกัน อ่า แลนด์มาร์คที่จะมีหรือไม่มีก็ได้ โดยผมไม่มีเลยแม้แต่อันเดียว สังเกตได้เลยนะครับ คนที่ไม่ได้เติม Kingdom Pass เนี่ยกรอบจะไม่ใช่สีทอง ไปนั่งดูได้เลยครับ ทั้งสาขาหนึ่งสาขาสอง ไปนั่งดูในตอนเปิดระบบสมาชิกกิลเนี่ย คนที่ไม่ได้กรอบทองเนี่ยคือไม่ได้เติม Kingdom Pass เช็คได้เลยนะครับ
เพิ่งจะมีดราม่าในกลุ่มมาไง
ว่า
สายฟรีแต่กรอบทอง
จะ อืม ไม่ฟรีนะ <laughs>
นั่นแหละ
อย่างผมนี่ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือ คือถ้าเกิดคุณฟรีจริงอ่ะ มาเทียบกับผมนี่ มา มา มากล้าท้า
ไม่มันมีมันมีคนนี่ไงแบบออกมาขิงไงว่าแบบสายฟรีแต่แบบขึ้นไต่แรงสูงๆแต่ขอบทองเนี้ย
ผม อื ม <laughs> ฟรีแต่แบบแต่มี Kingdom Pass ผมไม่เรียกฟรีแล้วนะ อย่างนั้นเขาเรียกว่า เติมนิดหน่อย อ่า เติมนิดหน่อย ผมเรียกว่าอย่างนั้น เติมนิดหน่อย แต่แต่มีมันก็ช่วยลดเวลาในการอัพเลเวลคุกกี้นะ ช่วยขนาดไหน
อืม
ผมก็ไม่ได้คำนวณขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างจากบ้านคุกกี้ปกติอยู่ อันนี้มีมีตัวเลขอยู่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูต่อไป อ่า อันนี้ไม่จำเป็น ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็สบายในระยะยาวครับ อย่างสองอันนี้ก็คือแลนด์มาร์คที่ไว้สุ่มเสกวิญญาณคุกกี้นะครับ
มีประโยชน์นะ
อย่าง มีมีมีประโยชน์ระยะยาว แต่ถ้าคุณเอ่อแบบว่าของยังไม่ค่อยมี อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง
มันเหมือนกับเป็นการสุ่มเกลือหนึ่งชิ้นต่อวัน
เอ้ย อย่าไปเรียกเกลือสิ <laughs> เขาเรียกว่า สุ่มไมเลจสุ่มไมเลจ
ใช่เพราะ
แต้มไมเลจไง
แบบบางทีก็ได้แปดบางทีก็ได้สิบห้าบางทีก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าพวกแรกับพวก
ใช่
common ของผมอะส่วนใหญ่มันก็ตันกันแล้วไง
อืม
ก็จะได้ไมเลจสะสมไปเรื่อยๆเรื่อย
ว่าแต่ Ancient นี่เขาให้เท่าไหร่นะ
ๆยังยังไม่รู้ <laughs> มันไม่
<laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยว
อยากรู้เหมือนกัน
อืม แล้วก็อ่าลดเวลาส่งรถไฟกับลดเวลาสำรวจบอลลูน จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ผม ผมไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่
ไม่จำเป็น
มันบางคนมันก็ไม่จำเป็นไง แต่ถ้าแบบว่าเจอ quest ด่วน
เพราะอะไร สังเกตใช่ไหมว่ารถไฟอ่ะจะเวลาที่ใช้ในการส่งรถไฟอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับของที่อยู่บนรถไฟซึ่งมันสุ่มอยู่แล้ว
ๆอืม
ดังนั้นต่อให้มันเพิ่มเวลาหรือเวลาลดเวลามันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างอยู่แล้วแหละมันไม่ใช่เวลาที่ตายตัวมันเป็นเวลาที่ขึ้นอยู่กับของที่อยู่บนขบวน
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นคนที่อัพบ้านแบบ โอ้ เน้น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 ตะลุย พี วี พี หรือเน้นลงด่านอย่างเดียวแบบพี่บอลนะฮะ
สวยงาม อ่า
แทบไม่ขยายร้านนะฮะ ก็จะแบบว่าอาจจะมีประโยชน์นะ อันเนี้ย <laughs> พี่บอลก็จะแบบส่งรถไฟแบบรัวๆนะ <laughs> ถ้าถ้าว่างเนี่ย
จะดูคลังดูโกดังไหมล่ะว่าตอนนี้ของผมอ่ะเดี๋ยวนะ เสาเสาหนึ่งร้อย
อืม
อิฐ กับเข็มทิศอย่างละสามร้อย
อืม ถามว่าพอไหม ไม่พอครับ <laughs> ไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ ไม่พอใช้เยอะจริง ต่อไป อันนี้คืออะไรเนี่ย เพิ่มเหรียญหลังจบการต่อสู้ อันซ้าย แน่นอนซื้อได้อยู่แล้ว แต่อันขวา limited ถ้าใครอยากเห็นมามาชมที่เมืองผมนะ <laughs> ผมมีนะ ไอ้ landmark limited อ่ะ อันขวาเนี่ย ต้องทำเชิญเพื่อนห้าครั้งอ่ะ อืม ผมก็ปั๊มตัวไก่อ่ะดิ <laughs> ปั๊มตัวไก่วนไป ก็เลยได้ landmark อันขวามา ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดผมขาย ไอ ดี นี่น่าจะได้หลายแสนนะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า landmark อันนี้ landmark limited ใช่ว่าจะมีกันง่ายๆครับ อืม สองอันเนี้ยเพิ่มเหรียญหลังจบการต่อสู้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ ก็โอเคมั้ง ดันในอนาคตอาจจะแบบว่าให้เหรียญเยอะขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ อ่า ทีนี้มาเริ่มบ้านคุกกี้ บ้านคุกกี้หนึ่งหลังนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ไม้ หกสิบสอง น้ำตาล หกเก้า เสา เก้า อิฐ แปด เข็มทิศ เจ็ด เงินอีก ห้าแสน และเราต้องเอาเวลาไปก่อสร้างเพื่อให้มันเต็มเลเวลสิบเนี่ย รวมกันเลย หนึ่งวัน ยี่สิบสองชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที อันนี้คือแบบจากเลเวลหนึ่งมาเลเวลสิบ จะใช้ของเท่านี้ มีเวลาก่อสร้างทั้งหมดเท่านี้นะครับ แล้วสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบหก หลัง เลเวลปราสาทเนี่ย เวลามันเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็จะได้บ้านคุกกี้เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบหก หลัง เมื่อถึงปราสาท สิบสอง แล้ว เดี๋ยวผมก็ถึงแล้วล่ะ <laughs> อันนี้มีคนเขาไปคำนวณว่า ปราสาทแต่ละเลเวลเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไง ไอไอลูกกวาด ดาวลูกกวาด ที่ไว้อัพ อี พี คุกกี้เนี่ย เขาเปรียบเทียบให้ดูเลย อันนี้มันคือแบบละเอียดนะ ไปดูเองนะ ผมไม่ขอพูดถึง ผมจะไปไปตารางอันนี้เลยดีกว่าครับ มันเขาเขาโชว์แค่ปราสาทแปดถึงปราสาทสิบสอง แต่ละปราสาทเนี่ย มันแบบว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะ ว่าพออัพขึ้นแล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างจากระดับเดิมที่เราอัพขึ้นมาเนี่ยกี่เท่า อย่างสมมุติว่าผมตอนนี้อยู่ปราสาทสิบเอ็ด แล้วถ้าผมอัพบาคุกกี้จนตันหมดแล้วเนี่ย พอขึ้นปราสาทสิบสองปุ๊บ ก็จะแบบว่ามีความแตกต่างกันเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดไปสิบสอง หนึ่งจุดหนึ่งสองเท่านะครับ แต่อย่างบางคนเนี่ยในกิลด์เนี่ยบังเอิญว่าอ่าไอตารางอันนี้มันสอดคล้องกับพัฒนาการกิลด์เราพอดี ไม่มีคนที่ปราสาทเลเวลเจ็ดลงไป <laughs> มันเลยใช้ได้ ก็ถ้าเกิดคนที่ยังปราสาทแปดอยู่เนี่ย แล้วคุณขึ้นมาปราสาทสิบสองเลยเนี่ย คุณจะได้ อี พี คุกกี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดแปด เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้รีบขึ้นมานะครับ อย่าดองนะครับ อัพได้ก็อัพเลยครับ เรื่องร้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปเนาะว่าเออขยายร้านยังไงให้ไม่พลาด หรือถ้าคุณดองของเยอะแบบพี่บอล จัดเลยครับ ปราสาทสิบสอง <laughs> อย่ารอ อย่ารีรอนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาได้เสนอไว้ว่าพอขึ้นปราสาทแปดแล้วเนี่ย วัตถุดิบเราก็เริ่มหาได้ง่าย เราควรจะอัพบ้านคุกกี้ทุกหลังเลยเนี่ย ไว้อยู่ที่ประมาณสักเลเวลหกเลเวลเจ็ดรอไว้ พอปราสาทเก้าก็เป็นเจ็ดกับเจ็ดหรือแปดก็ได้ พอปราสาทสิบก็จะเป็นบ้านคุกกี้เลเวลเก้า แต่ในความเห็นส่วนตัวผมนะ เท่าที่อ่านมาจากหลายๆไกด์เนี่ย ผมคิดว่าขึ้นไปเลยดีกว่าครับ สิบสอง แล้วแต่ละหลังเนี่ย ควรจะมีบ้านคุกกี้เนี่ย สักเลเวลแปดกำลังดีทุกหลังเลย แล้วก็ค่อยอัพไล่ไปทีเดียวอะครับ ค่อยๆไล่อัพไปเรื่อยๆ แต่ผมนะ แต่ที่ผมที่ผมอัพไว้อยู่เนี่ย คือเลเวลเจ็ดหมดนะ เพราะว่าผมมีเวลา on ไง มีเวลา on เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย ผมคิดว่าอัพถึงเลเวลแปดเนี่ย ก็โอเคละ อืม ทีนี้มันก็มีคนไปคำนวณ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวลูกกวาดที่ต้องใช้ในแต่ละเลเวลคุกกี้มานะครับ จนเขาไปสามารถ เขาสามารถทำนายดาวของคุกกี้ว่าถ้าเกิดหกดาวมาเนี่ยจะมีนะหกดาว แต่มันยังไม่ปลด <laughs> ปลดตอนไหนไม่รู้ ก็ทำนายไว้ว่า เออ มันน่าจะต้องใช้แบบมหาศาลแบบมากๆๆๆๆนะครับ อืม อาจจะไม่ใช่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลก็ได้นะ อืม อาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าดูจากค่าเฉลี่ยแล้วมันดูจะเป็นอย่างนั้นนะ อืม ทีนี้ <clears throat> อันนี้จะจะเป็นตารางแบบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ปราสาทสิบตอนนี้นะครับ จะมีบ้านคุกกี้ทั้งหมด ยี่สิบแปด หลัง คุณจะได้ดาวลูกกวาดในประมาณนึงเนี่ย ก็คือตามตามที่เห็นนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณยังปราสาทสิบอะ แล้วบ้านคุกกี้คุณมีเท่านี้ แล้วเลเวลบ้านคุกกี้คุณ คุณได้แค่นี้ คุณต้องใช้เวลาถึงสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับ เพื่ออัพเลเวลคุกกี้ตัวหนึ่งให้มันตันเลเวลห้าสิบ จากเลเวลหนึ่งมาเลเวลห้าสิบนะ อันนี้คือยังไม่ได้คิดหักเวลาจากแลนด์มาร์คนาฬิกานะครับ พอมีแลนด์มาร์คนาฬิกาแล้วเนี่ย ลดไปได้เยอะเลยนะครับ จากเกือบสองสัปดาห์ เหลือ สิบเอ็ด วันกับอีกครึ่งวันโดยประมาณก็ตีเป็น สิบสอง วันอะ จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สิบสาม วันใช่ไหม ก็เหลือ สิบสอง วัน จริงๆไม่ถึง สิบสอง วันอะ อืม ก็เหลือเท่านี้เลยนะครับ ทีนี้พอเราขึ้นปราสาท สิบสอง แล้วเนี่ย แล้วเราอัพทุกอย่างเต็มหมดแล้วอะ เราจะใช้เวลาในการอัพคุกกี้ตัวหนึ่งนะครับ จากเลเวลหนึ่งมาเลเวลห้าสิบเนี่ย ภายในเวลา สิบ วันเองนะครับ พอเรามีแลนด์มาร์กนาฬิกา อันนี้ผู้เขียนเขาไม่ได้คำนวณ แต่ผมคำนวณให้นะครับ เก้า วัน ใช้แค่ เก้า วันแค่นั้นเองครับ ในการอัพคุกกี้เลเวลหนึ่งมายังเลเวลห้าสิบ แลนด์มาร์ค Kingdom Pass อ่า เผื่อยังไม่เคยรู้นะครับ ว่ามันแตกต่างยังไงจากบ้านคุกกี้ธรรมดานะครับ เขาไปคำนวณมาอย่างละเอียดเลยนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปว่า ไอ้
ไม่คุ้ม
Kingdom Pass หนึ่งหลังเนี่ย หนึ่งหลังนะ มีค่ามากกว่าบ้านคุกกี้ธรรมดาที่เลเวลตันนะ สิบ เอ่อ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็กลายเป็นว่า เอ้ย มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นี่ เพราะว่าตอนนี้ Landmark Kingdom Pass เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ซื้อมาตั้งแต่แรกเนี่ย ก็จะมีถึงสามหลัง อาจจะช่วยย่นระยะเวลาไปได้ประมาณนึง แต่ผม ผมไม่ได้ซื้อนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกผม
ไม่ค่อยคุ้มนะ
อืม
ก็เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันว่ามันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่า
อืม ยังไง
มันไม่เหมือนกับบ้านที่เราจะกดรับตอนไหนก็ได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแลนด์มาร์คของ Kingdom Pass อะ
อืม
เราต้องรอให้มันเต็มเท่านั้นถึงจะรับได้เท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนั้นเราลืม
อืม
ข้ามไปอีกวันเราก็ขาดทุนแล้ว
เอาจริงเหรอ ไม่สามารถรับได้เรื่อยๆเหรอครับพี่
ไม่สามารถไม่สามารถรับระหว่าง process ได้ต้องรอให้เวลาเขาดาวน์มันหมด
อ๋อ
เหมือนว่าว่าเหมือนว่าถ้าเกิดมันตีไปสองชั่วโมงเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นบ้านปกติอะเราจะผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วเข้ามากดรับก็ได้ระหว่าง
อืม
ระหว่าง process ถูกปะ
ใช่ใช่
มาแค่ reset แต่ถ้าเกิดเป็นแลนด์มาร์คต้องครบสองชั่วโมงเท่านั้น
อื
จึงจะรับได้
ม และนี้สูงสุด
นั้นก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้ม
สูงสุดมันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแบบต้องรอแบบวันหนึ่งเลยอะ แล้วถ้าเกิด
อืม ถ้ารับช้าไปก็เวลานะเวลาชีวิตคลาดเคลื่อนอีก
<laughs> ก็พิจารณากันเองนะครับ แต่โดยส่วนตัวผม
อันนี้บอกส่วนตัวส่วนตัวเลยว่าไม่ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าคุ้มไปมากกว่าเดิมเท่าไหร่
อืม พอผมเห็นตารางเนี้ย แล้วผม เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันเป็นแลนด์มาร์กนี่ใช่ไหม มันก็ต้องเหมือนกับแลนด์มาร์กอันอื่นๆอ่ะ ที่ว่าเวลา cooldown มันต้องหมดอ่ะ เราถึงจะรับของได้ผมเลยคิดว่า เออ ไม่ซื้ออะไรดีละ
อืม
<laughs> ไม่ซื้ออะไรดีละ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องจำนวนคุกกี้กันนะครับ พอเราขึ้นปราสาทสิบสองแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีร้านค้ามากขึ้น บอลลูนเนี่ย ตอนนี้หลายคนอะถึง episode แปดกันหมดแล้ว อาจจะมีบ้างที่ยังไม่ถึงแปดสามสิบอะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเคลียร์ด่านเจ็ดหมดแล้ว เราต้องส่งบอลลูนไปละห้าตัว แล้วก็ต้องเอาไปลงร้านค้าอีก แน่นอนบางคนอาจจะประสบปัญหานี้ก็ได้นะครับ คุกกี้ไม่เพียงพอ เอาไปวางที่ร้าน <laughs> ทำไงครับ ก็ต้องสุ่ม
มีมีมี
ก็ต้องสุ่มเพิ่มไง
ต้องส่ง
เพราะฉะนั้น ถ้า ถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆนะ ถ้ามี ถ้าหาหนทางที่จะทำให้เราได้คุกกี้ได้ทุกตัวเลยเนี่ย จัดไปเถอะครับ ยกเว้นชูครีมอ่ะ อันนั้นคือต้องออกจากกาชากิลเท่านั้นก็ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย ควรจะแบบ เอาวิญญาณไปแลก
เอาพอยต์ไปแลก
อ่า เอาพอยต์ไปแลก
อืม น่าจะน่า
ไม่ก็ไปซื้อในร้าน arena ก็ได้ครับ อย่างอัลมอนด์กับลาเต้ แล้วก็เอพิโซ ที่มันยังไม่ได้แลก แลกด้วยเวเลตได้เนี่ย ไปซื้อในร้าน arena ครับ ก็คอยแวะเข้ามาเปิดอ่ะ ก็ถ้าโชคดีก็จะซื้อได้ทีเดียวเลย สี่ชิ้น แต่ถ้าแบบ มันน่าจะโชคดีไปไหมอ่ะ สามารถซื้อได้ทีเดียวเลยนะ อัลมอนด์สิบสองชิ้นอ่ะ แต่คุณต้องมีแต้ม arena ถึง สองพันสี่ร้อย <laughs> อันนี้คือแบบโชคดีสุดเลยนะ ผม แต่ผม ผมเคยเจออย่างมากอ่ะ แปดชิ้นนะ อืม เคยเจออย่างมาก แปดชิ้น ก็โชคดีหน่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จำนวนคุกกี้เองก็สำคัญนะครับ แล้วก็สำหรับเราชาวโอเว่นเบรกเนี่ย เราก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ว่าคุกกี้ทุกตัวสำคัญนะครับ อย่างกิจกรรมอัลมอนด์เนี่ย ที่ว่าเราต้องเอาคุกกี้ไปลงดันเพื่อ เพื่อเอาของเนี่ย ถ้าเราไม่มีคุกกี้ตัวนั้นคือเราทำ quest ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่าจะเห็นฤทธิ์เดชของการมีคุกกี้ทุกตัวแล้วเนาะ อืม มาพูดถึงเรื่องลายการผลิตของนะครับ โอ้โห แปลไทย <laughs> เส้นทางการผลิตของ แล้วก็ โอ้โอ้ตารางนี้แบบสุดติ่งมากเลยนะครับ มีเส้นทางผลิตของไม่พอ มีจำนวนของที่ต้องส่งรถไฟด้วย ว่าเออ เวลามันวิ่งมาขบวนหนึ่งแล้วเนี่ย เจอแน่ๆ ถ้าเกิดเจอไม้เนี่ย สามสิบชิ้นชัวร์ๆอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เขียน เขียนรายละเอียดให้นะ เพราะว่าไอ้กราฟ ไอ้รูปอันเนี้ย มันไม่มีรายละเอียดอะไรเลย นอกจากรูปตัวเลขแล้วก็เส้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเขียนคำอธิบายมาให้แล้วนะ ก็ดูตามได้นะครับ ถ้าเกิดเราแบบว่าเข้าเกมปุ๊บส่งรถไฟได้ชัวร์ๆเนี่ย ก็เห็นตัวเลขในวงเล็บเนาะ คูณสามไปครับ นั่นคือของที่คุณควรดอง ส่งรถไฟได้ทุกขบวนแน่นอนครับ ชัวร์ๆการันตี แล้วก็ตามแพทล่าสุดเนี่ยเขาให้ออโรราที่สุ่มออกหลังส่งรถไฟเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ เสาอิฐเข็มทิศเป็นอะไรก็ได้ แต่จำนวนคือยังตามนี้อยู่นะ ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่มันก็ไม่ มัน มันเหมือนมันไม่แก้หรือเปล่า ผม ผมยังรู้สึกว่า เอ่อ เสาผมขาดอยู่เลยอะ <laughs> ให้ตายเถอะ ทีนี้ผมจะเสนอ ว่าเราควรอัพร้านประมาณไหน ก่อนขึ้นปราสาทสิบสอง แล้วหลังขึ้นปราสาทสิบสอง เรา เราควรอัพอะไร ไม่ควรอัพอะไรนะ ก่อนขึ้นปราสาทสิบสองเนี่ย ลูกแก้ว อัพ อัพถึงแค่ลูกแก้วนะ อัพถึงแค่ลูกแก้ว โดนัท ช่อดอกไม้ อ่า รูทเบียร์ อ่า แล้วก็อะไรอ่ะ ก้อนเมฆใช่ไหม ก้อนเมฆ แล้วก็ อ่า คัพเค้ก ที่ได้มาตอนขึ้นปราสาทสิบเอ็ดอ่ะ แล้วก็อัพถึงแค่แหวน เพราะว่ามันจะมีร้านแหวนมาด้วยอ่ะ ก็ควรจะมีของ มีร้านค้าที่อัพถึงประมาณนี้รอไว้เลย ส่วนร้านแยมก็ประมาณนี้นะครับ อัพประมาณนี้พอนะ ไม่ต้องอัพไปมากกว่านี้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครอัพไปมากกว่านี้ก็พอครับ <laughs> พอ ไม่ต้องไปต่อ แล้วก็ขึ้นปราสาทสิบสองไปเลยครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ อัพประมาณนี้ ถามว่าที่เหลือเนี่ยทำไมไม่ให้อัพ คือมันผลิตนานด้วย แล้วจากที่เราเห็นว่ากว่ามันจะมาเป็นของแต่ละอย่างเนี่ย โห นานนะ ก็เลยไม่ได้แนะนำให้อัพ แต่ถ้าคุณอยากจะอัพก็ตามสะดวกครับ <laughs> แล้วแต่ แต่ถ้าเราอัพหมดเลยเนี่ย แน่นอน ไอ้พวกวัตถุดิบออโรราทั้งหลาย เสาอิฐเข็มทิศนะฮะ ก็จะไม่ขาด ก็จะแบบว่า stack ได้เป็นร้อยๆนะฮะ ในเรื่องของโกดังและช่องผลิตของนะครับ โกดังเนี่ย <coughs> ผมขยายไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ช่อง แล้วมันพอนะ ผมขยายมาแค่นี้ วัตถุดิบตั้งต้น ก็จะมีไม้ มีเยลลี่บีน น้ำตาล บิสกิต เบอร์รี่ นม แล้วก็ขนแกะพวกนี้ ไม่ต้องเก็บเกิน สี่ร้อย ชิ้นหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราผลิตไปเยอะๆแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะล้นคลังถูกไหม เราก็ต้องไประบายของออกอะ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาเงินไปถลุงเล่นเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ พอพอเห็นว่าจำนวนมันประมาณสักสามร้อยกว่าๆแล้วเนี่ย เราก็พอไม่ต้องสั่งผลิตของแล้วครับ ไม่ต้อง แล้วพอเราขึ้นมาสามสิบสองแล้วเนี่ย แล้วอยากจะขยายต่อเนี่ย ตามสะดวกเลยครับ แล้วแต่ อืม ส่วนในเรื่องของปลดล็อกช่องผลิตของ ถ้าเอาแบบว่าไม่มีปัญหาในการผลิตเลยนะ สามร้อยเพชรเนี่ยชัวร์ๆจัดไปเลยครับทุกร้าน ห้าร้อยเพชรผมแนะนำให้ทำทุกร้านนะ เพราะบางร้านเนี่ยแบบว่า มันให้มาเท่าไหร่เองอะสองช่องเราขยายไปก็กลายเป็นสามช่อง มันก็ บางคนอาจจะมองว่าพอนะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่อ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่ อ่าต้องออกไปข้างนอกเอ่อออกไปทำงานออกไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราปลดช่องผลิตของไว้เนี่ย พอมันผลิตเสร็จเรากลับมารับอ่ะ มันก็หมด รับแบบทีเดียวพึบ อ่า ส่วนเจ็ดร้อยเพชรเนี่ย ผมแนะนำให้แค่ร้านผลิตวัตถุดิบตั้งต้นก็พอครับ ไม่ต้องไป อัพทุกร้านขนาดนั้น แต่ว่าไอ้ที่ผมอัพอยู่เนี่ย คือผมอัพไปหมดแล้วนะ เจ็ดร้อยเพชรทุกร้าน เดี๋ยวเปิดให้ดูในเกมเลยก็ได้ ปลดหมดแล้ว <laughs> แต่ผมแนะนำแค่ไอ้เจ็ดล้านนี้ ปลดหมดเลยครับ เจ็ดร้อยเพชร อืม และแน่นอนคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนวัตถุดิบพวกนี้อีกเลยนะครับ มั้ง <laughs> ก็เท่านี้นะครับสำหรับไกด์ปราสาท แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ